ฮัลโหลฮัลโหลกราบสบายดีเนาะทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LAO ใสสาเนาะมื้อนี้เราก็กลับมากับสุดเก่าเนาะทุกคนเนาะสุดพีตูนบริสแลมเนาะทุกคนเนาะเฮ้ยหลังจากคลิปที่แล้วเราซุ่มบ่ได้เนาะทุกคนเนาะนี่เนาะ รีหาสุดรีบ่เห็นแล้วคลิปนี้เรามาจัดเต็มเลยทุกคนเนาะ สองพัน กว่าเพชรเนาะจัดไปเลยให้มันฮู้กันว่ามันสิได้หรือมันบ่ได้ทุกคนเนาะ สองพันหกร้อย เพชรเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะจัดไปเลย มาเทื่อแรกเลยโอ้โหบ่ออกหรอกเทื่อแรกมาเบิ่งกันว่ามันสิได้หรือบ่ได้เนาะบ่ได้ค่อย ซุ่มมันให้มันจนได้ล่ะบุญเป็นจั่งใดล่ะวะคือคักแท้วะเฮ้ยมิดมิดว่าทุกคน สามสี่เทื่อแล้วยังบ่ทันออกซ้ำทุกคนปกติของเขาซุ่มนี่ประมาณ สามสี่ เทื่อออกแล้วทุกคนเนาะแต่สำหรับข้อยก็บ่ฮู้เป็นหยังคือมันยากออกยากช้าแท้ เออซุ่มไปเรื่อยๆทุกคนซุ่มไปเรื่อยๆบ่ออกบ่ยอมนะจนเบิดเพชรพู้นแหละเรียบร้อยบ่เรียบร้อยบ่บ่ออกบ่ยอมนะบ่ออกบ่ยอมนะเฮ้ยเอาติล่ะเรียบร้อยบ่เรียบเฮ้ยออกแล้วทุกคนแน่นึกว่าจะยากกว่านี้ <laughs> ออกก็ดีอะทุกคนเนาะประตูแรกสองร้อยเอ่อร้อยเก้าเก้าเนาะประตูที่สองร้อยเก้าเก้าประตูที่สามสี่เก้าเก้าเนาะทุกคนเนาะจัดไปปกติกิจกรรมนี่คนอื่นเขาหลินบ่ฮอดพันเพชรเนาะทุกคนเนาะแต่สำหรับข้อยเกลือจัดๆเลยเดี๋ยวเราก็ต้องออกรีเกมใหม่เทื่อนึงเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มันสิส่งมาให้ในกล่องจดหมายเนาะสุดก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะโอ้โฮยังงามเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปเพชรเนาะทุกคนเนาะคร่าวๆเนาะคลิปที่แรกข้อยเบิดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรคลิปนี้ก็ประมาณพันกว่าเพชรเนาะทุกคนเนาะตีไปคร่าวๆก็ประมาณ สองพัน กว่าเพชร สองพันหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย ทุกคนเนาะตีไปคร่าวๆประมาณเนาะเกือบ สามพัน เพชรแล้วทุกคนเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะมาแต่งตัวว่าว่าชุดนี้มันสิใส่กับรองเท้าอื่นงามบ่เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะทุกคนชุดนี้สวยว่ะทุกคนมันเป็นแบบว่าเนี่ยไอ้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 กางเกงของมันอ่ะมันมันไม่ได้สูงไปมันมันไม่ได้สั้นไปทุกคนนึกออกปะโอเคเนาะตอนนี้เราก็เข้ามาสู่เกมเนาะทุกคนเนาะเราก็ซูมมาเนาะซูมมาเล่นกับผู้เล่นทางบ้านเนาะมีแต่คักๆเนาะบางทีล่ะโอ้โหหัวเหลืองหัวแดงหัวทองมีเบิดเนาะทุกคนเนาะพู้นคักขนาดโอเคเนาะเดี๋ยวเราก็ไปหาของหาฟาร์มกันก่อนเนาะทุกคนเนาะหลังจากที่ได้ปอกได้ปืนกันจั่งว่ากันใหม่เนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะจัดไปข้อยก็ลืมบอกไปเนาะทุกคนเนาะคือชุดนี้มันซ่อนกระเป๋านำเนาะทุกคนเนาะเออเท่อยู่เดะล่ะซ่อนกระเป๋านำเนาะชุดนี้เนาะมันมีปีกนำเว้ยทุกคนเฮ้ยเอาเรื่องว่ะข้อยว่าชุดนี้งามกว่าชุดสีขาวชุดสีขาวมันเด่นไปเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าชุดสีนี้อู้สุดจัดชุดสีขาวกางเกงบ่ค่อยงามเนาะแต่ชุดสีนี้กางเกงมันงามเนาะทุกคนเนาะมันแบบว่าสามารถใส่ได้กับกางเกงอื่นได้เนาะ เดี๋ยวหาฟาร์มอีกก่อนโอ้โห เอ็ม พี ศูนย์ ใส่ เอ็ม พี ศูนย์ ซะเกมนี้ทุกคน จัดไปเบิ่ง โอ้ เอ เค จัดมา เอ เค เอ เค ช่วงนี้นี่มาแรงเนาะทุกคนเนาะ จัดมา มีคนอยู่บ่ เอ้าเฮ้ยข้างหน้ามีคนทุกคนนู่น ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนว่ะ เปิดเลยบ่วะจัดเลยซะเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหมันมีสโคปทุกคนโอ้โห หลอกสิบเจ็ดสิบแปดเศร้าแล้วก็มีเนาะทุกคนเนาะ ขนาดระยะไกลบ่มีสโคปแล้วทุกคนเนาะ เอ เค เนาะโอ้เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะเฮ้ยมันมันมันซับมันซับมันซับอ้อมบ่หูทันแล้วล่ะ หูทันแล้วล่ะเฮ้ยโตไกลก็มีเรียบร้อยเฮ้อ เกี่ยวเพิ่นสิอันนี้ติล่ะ โอ้โห เฮ้ยมันลิ้นค่ามันลิ้นค่าหมอนี่ลิ้นค่าว่ะเอาเรื่องว่ะโอเคเดี๋ยวเฮาสิอ้อมไปก่อนเนาะเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิอ้อมให้หมู่เฮาก่อน อ้อมไปเทิงหมดแล้ว โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้มันก็อยู่ข้างหน้าแล้วทุกคนเนาะเฮ้ยมันถึงหมู่เฮายิงว่ะเฮ้ยแลนแลนจนว่าเพิ่น <laughs> ไสมันอยู่ไสล่ะมันอยู่ไสล่ะเจอ เอ็ม พี ศูนย์ ไปเบิ่งเรียบร้อยบ่เฮ้ยเอาเข้าหัวสี่สิบเฮ้ยตั้งไอ้บ่บ่ตั้งเรียบเฮ้ย เรียบร้อยว่ะโอ้โหมันเฮาถึงยังมันว่านัดหนึ่ง เกือบตายเลยเฮา ถือสไนถือค่าอันบ่จัก
เออเลย
ข้างล่างเห็นมันถือค่าอยู่เนาะทุกคนเนาะ ค่าบ่มึงหืม เรียบติล่ะ โอเคนี่เอาปืนเปลี่ยนปืนก่อนโอ้ซองควงบ่นี่จัดมาซองควงทุกคน เฮ้ยเปลี่ยนปืนพิษป่ะเปลี่ยนปืนพิษ โอเคขอใช้โอ้โหเปลี่ยนปืนผิดชีวิตเปลี่ยนเอาข้างหน้ามีคนเดี๋ยวทุกคนข้างหน้ามีคน เพื่อนหมูหายิงอยู่หมูหายิงอยู่ อยู่ไสล่ะเพื่อน โอ้โหล้างต้นไม้ล้างต้นไม้ เสร็จแล้วเสร็จบ่เรียบร้อยเรียบร้อยนี่แน่โอ้โหหัวแดงเถือก <laughs> ดอกละเศร้าแปดเนาะทุกคนน้องใส่มันใส่ก้อน้าพอแล้วเนาะมอยเนาะ เรียบร้อยเนาะไปวันเลยเจ้าเนาะเฮ้ยบนป้อมมีคนบนป้อมมีคนทุกคนโอ้โหเฮ้ยดอกละสามสิบโอ้โหเฮาก็เจ็บคือกันเนาะเฮาลืมบอกไปเนาะทุกคนเนาะสำหรับไอ้วออันนี้เนาะทุกคนเนาะมันเป็นเติมเพชรเก้าสิบเก้าเพชรเนาะข้อยขอย้ำเลยทุกคนห้ามพลาดนะทุกคนเนาะเพราะว่า เฮ้ยมันซ้ำแจกเนาะทุกคนเนาะแล้วข้อยว่า แทนที่เจมมันสิแจกโดยซ้ำไปเนาะทุกคนเนาะแต่ว่ามันมันบ่แจกเนาะมันก็ให้ผู้เล่นใหม่ๆนะที่บ่เคยเติมนะ ก็ให้เติมทุกคนนึกออกบ่เพราะว่ามันบ่ได้แพงมันแค่เก้าสิบเก้าเพชรจะลองคิดบางทีว่าไอ้วองามปานนี้มันเอาไปยัดใส่กิจกรรมอย่างอื่นที่เบิดหลายกว่านี้เบิดเป็นแบบว่าพันกว่าเพชร สองพัน เพชรบ่ดีกว่าแม่นบ่ล่ะไอ้วอมันก็งามได้ล่ะแม่นบ่ล่ะมันแค่อยากแจกหั้นนะแต่ว่ามัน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 บ่ได้แจกเลยนะแต่ว่ามันอยากให้เติมมันเป็นหัวการค้าของมันเนาะแม่นบ่ล่ะถ้าสมมุติว่าไอ้วอปานนี้มันก็ให้เติมแบบ ห้าเก้าเก้าหรือร้อยเก้าเก้าบ่ดีกว่าแม่นบ่ล่ะเออมันเป็นหยังต้องให้เติมเก้าสิบเก้าถ้าว่าให้เติมแพงร้อยเก้าเก้านี่มันก็มันก็มันก็เกินแรงสำหรับผู้เล่นใหม่แม่นบ่ล่ะเออถ้าว่าเก้าสิบเก้าเพชรนี่มันมันก็ยังเติมได้อยู่เดะเออมันยังเติมได้อยู่สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะแบบว่าเออสามสิบห้าบาทอิหยังประมาณนี้แม่นบ่ล่ะมันก็ให้ข้อยก็เริ่มแรกก็เออเติมนิดเดียวจั่งซี้คือกันเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะมันเป็นหัวการค้าของมันเนาะทุกคนเนาะนี่เนาะชุดก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะนี่เนาะข้างหน้าประมาณนี้เนาะงามๆอยู่ข้างหลังก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะงามๆเฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้ามีคนว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะไปไปเรียบร้อยบ่เรียบร้อยเรียบเรียบร้อย
แตกเครื่องแตก
<laughs> โอ้ยเอาเรื่องว่ะแคบตายที่เฮาหนึ่งนี่มาแต่หันหลังใส่มันอยู่ โอเคเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเข้าวงก่อนเด้อทุกคนเด้อโอ้โหซื้อนี่คือขาร้ายแต่ว่าซื้อนี่ขาร้ายแต่ว่า
เจ็บเจ็บในบ้านเจ็บแล้ว
เจ็บเจ็บในบ้านหมู่เฮาหมู่เฮาจัดเต็มเลยเดี๋ยวหาเลดโซนเบิดก่อน
อุ้ย red zone red zone
อ้าวอ้าวเพื่อนโดนเลดโซน
ช่วยด้วย
<laughs> หมู่เฮาถือเลดโซนทุกคน <laughs> อ้าวล้มไปแล้วผู้หนึ่ง
เข้าดิเพื่อนอยู่ใกล้ทำไม
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น้เดี๋ยวเข้าไปเพื่อนใจเย็นโอ้โหอยู่ตั้งไกลเนาะอยู่ตั้งบักไกลเว้ยโอ้ย
โอ เจอ red zone โอ้ยแม่งเอ้ย
โอ้โหเพื่อนขับรถมาเพื่อนมาโดนเลดโซนเจ็บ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 ที่เพิ่นเจ็บที่เพิ่นโผล่มาทีละเพิ่นเหลือเอ็ม
จะแตกแล้วอ่ะ
หนึ่ง สี่ ไว้โอเคเพื่อนโอเคโอเคมันเหลือตัวเดียวใช่ไหมเรียบร้อยไว้เรียบร้อยเรียบร้อยที่เพิ่นหัวแตก <laughs> เจอ เอ็ม หนึ่ง สี่ เข้าไปหัวแตกเลยเพิ่นเถอหัวเม็ดหนึ่งนี่เรียบร้อยแล้วเพิ่น
มีหอหอคอยมอ
โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งบนเขาทุกคนเนาะว่าสิมีโตบ่เฮ้ย
หออันนี้หอคอยมีนะ ลงมาแล้ว รอรอ
คนก็เหลือบ่หลายทุกคนเนาะฟังเฮาเหลือสองแล้วก็ทั้งเบิดมันเป็นเฮ้ยฟังนั้นมีคนอ้าวโอ้โหตั้งไอ้บอนี่ไอ้บอใหม่ทุกคนบัดนี้เห็นบ่เห็นบ่ไอ้บอใหม่เห็นบ่ <laughs> เอาเสื้อโลดว่าคนต้องเติมหลายแน่นอนทุกคนเนาะสำหรับสำหรับสกินไอ้บอทุกคนเนาะเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหเฮ้ยเพื่อนโอ้โหเพื่อนรัดว่ะทุกคนเอาเรื่องว่ะอ้าวตัวหนึ่งอยู่ไสวะตัวหนึ่งอยู่ช่างไร
ข้างหน้าหน้าหน้า
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเรียบร้อยเรียบร้อยบ่เฮ้ยโอ้โหตั้งไอ้บอท่านจอยวอติบัดนี้จอยวอติเรียบร้อยไอ้วอไอ้วอแตกเรียบร้อยที่เพิ่นเจอ เอ็ม หนึ่ง สี่ ไปยิงเจ็บจนว่าไปเพิ่นเอาระเบิดไปกินเรียบร้อยบ่เรียบร้อยบ่เอาเรียบร้อย <laughs> โอ้โหอ้าวโดดหมูล่ะโดดหมูครับตัวนึงทุกคนแม่นบ่ว่ามันตกเข้าบ่ ยิงก่อนโอเค หมู่เฮา โอ้มาทั้งแคนเลยเว้ยมาทั้งแคนเลยเว้ยแคนนี้ แคนนี้มาทั้งแคนเลยวะเอ้ยหมูหมูเฮาถึงยิง หมูเฮาจัดกันกับมันอยู่เอาข้างหน้ากันเอาลุยกันเพื่อน ไปช่วยเพื่อนเรียบร้อยตายให้เพื่อนเรา แคน แอล พี ทุกคนเนาะเรียบร้อยเนาะ ไปมันเลยเฮ้ย จัดไปเลย นี่เนาะไอ้บอยเนาะงามงามไอ้บอยเนาะแนะนำเลยเนาะทุกคนเนาะ มันงามกว่าไอ้บอยพวกเติมบางสกินเนาะทุกคนเนาะงามกว่าแล้วว่า โอเคเนาะตอนนี้เราก็ขึ้นมาโปรเตียแล้วทุกคนเนาะ
พูดไม่หยุดเลย
ขนาดแรงโกได้ตึงกันว่าแล้วทุกคนเนาะ
แต่มา
หมูเขาซื้อได้นี่ ดุงดิ้งโอ้โหดุงดิ้งดุงดิ้งคือดินโหแต่ว่าโอเคเนาะทุกคนเนาะสุดก็สิประมาณเนาะอันไพ่ดวงดีอาจสิได้ไวกว่าข่อยเนาะแต่สำหรับข่อยดวงซวยเนาะทุกคนเนาะโอเคบ๊ายบาย